ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ สิบ บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปในการปลูกต้นไอ้เจ้าเนี่ยซันคอยนะฮะ ยี่สิบ ต้นเพื่อที่จะทำคลิปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันเกะกะมากเดี๋ยวจะรื้อใหม่แล้ว ตอนนี้นะครับหลายๆคนได้เข้ามาสอบถามผมว่าผม AFK ยังไงในการ craft ของเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน AFK ได้เฉพาะบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าอะไรบ้าง ซึ่งอันไหนที่ AFK ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพูดด้วยนะครับอายกตัวอย่างมาก่อนเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันมีผลสองอย่างนะครับ มีผลทั้งหมดสองอย่าง AFK ไม่ได้นะฮะอันนี้มีผลอย่างเดียว AFK ได้ อันนี้มีผลสี่อย่าง AFK ไม่ได้ครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ AFK ในการฟาร์มเอานะ ผมกด Robux เอาเลยนะครับ ก็คือแบบกด craft แล้วก็ skip เอานะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ AFK ได้ทั้งแถบเลย ยกเว้นไอ้เจ้าสองต้นนี้นะครับ นี่ B บลัม B บลัมแบมแบมแบมแล้วก็ไอ้เจ้าซันคอย AFK ไม่ได้ ส่วนตรงนี้ AFK ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไง ส่วนไอ้ตรงเนี้ยทำได้บางอย่าง แต่ส่วนน้อยนะครับที่ทำได้ อันนี้ทำได้ อันเนี้ยไอ้ shock fruit เนี่ยทำได้ อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบผลหลาย ๆ อย่างอ่ะ ผลหลายชนิดอ่ะ แบบที่มันไม่ stack กันอ่ะ อย่างเช่นแบบว่าดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้มันไม่ได้ stack กันในกระเป๋าใช่ไหมอย่างเมล็ดเนี่ยมัน stack กันนะฮะร้อยสามสิบเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย ของอะไรที่มัน stack กันได้มันจะ AFK ได้สำหรับของอันไหนที่มันมันไม่ stack กันก็ AFK ไม่ได้นะครับ คือมันมันยากมากๆ มาเรามาดูกันเลยว่าเริ่มต้นยังไง BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ AFK ใน map ต่างๆ มีทั้งสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden Anime Rangers X อะไร Crossover รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux rate ดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ อย่างแรกนะครับเลื่อนลงมาใต้คลิปก่อน อันนี้คือลิงก์ดาวน์เรากดเข้าไปในลิงก์นี้ก่อนนะครับ จริงๆอ่ะกดเข้ามาในลิงก์นี้แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยผ่าน Google ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วก็มาโหลดทางด้านนี้ฮะ ใครใช้คอมก็โหลดที่คอม ใครใช้ Android iOS ก็โหลดตรงนี้ได้เลย พอโหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยไม่ยากครับ ติดตั้งเสร็จมันจะขึ้นมาหน้านี้ นี่มันจะขึ้นมาหน้านี้ แต่ยังไม่มีหน้าจอแบบผมนะ ก็เราก็ไปกดซื้อเอาก่อน จริงๆก็คือการที่เราไปลงทะเบียนผ่านลิงก์ผมอ่ะ คุณจะได้ gem มาในการลดราคา ในการเช่าเซิร์ฟเวอร์ หรือว่าเอาไปทดลองใช้ฟรีก็ได้ มันจะมีแถบข้างบนก็คือเลือกความแรงของเซิร์ฟเวอร์ได้เลย อันนี้ก็แบบสาม core อะไรสี่จิกอะไรพวกเนี้ยดูได้นะครับ ผมแนะนำเป็น จี วี ไอ พี จะได้ลื่นๆหน่อย ตั้งแต่ ยู วี ไอ พี ก็ใช้ได้หมดนะครับ แต่แนะนำเป็น จี วี ไอ พี จะได้ลื่นๆนิดนึง พอซื้อเสร็จแล้วนะครับ จ่ายตังอะไรเรียบร้อย มันสามารถใช้ gem ในการลดราคาได้ เราก็จะได้หน้าจอมาจำนวนวันที่เราซื้อเลยนะฮะ วันที่เราเช่าอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เข้าไป เข้าไปมันจะยังไม่มีไอ้สองแอปนี้นะฮะ ก็คือแอป Auto Click กับ Roblox จะยังไม่มี Roblox เราเข้าไปที่ Game Center และเราก็ไปดาวน์โหลด Roblox ได้เลย พิมพ์ว่า Roblox แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดได้เลย ส่วน Auto Click นะฮะ ไปที่ Tool Center แล้วก็ Auto Click พิมพ์ไปได้เลยตรงตัว นี่เราก็จะใช้ อ่า เราก็จะเจออันนี้ ถ้าใครเอา ถ้า ถ้ามันบังอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันบังอย่างเงี้ย แล้วเรากดมองไม่เห็นเรากดตรงนี้ได้ ก เอาเป็นพิมพ์ออกนี่ก็โหลดเสร็จก็ Open มา Open มันจะให้ยืนยันก่อนนะครับตอนแรกจะให้ยืนยันก่อนเราก็เปิดไปเปิดการยืนยันพอเปิดการยืนยันมันจะมาหน้านี้พอมาหน้านี้เสร็จแล้วให้เราใช้ไปที่โหมดหลายเป้าหมายนะฮะกำหนดใหม่ทีนี้เอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราเรากดยกเลิกก่อนมาที่การตั้งค่าทั่วไปก่อนนะครับปรับความเล็กใหญ่ตามตามสะดวกเลยสำหรับใครที่ใช้ในโทรศัพท์ผมแนะนำให้ไม่ต้องเล็กมากเพราะว่านิ้วมันจะจิ้มไม่โดนสำหรับใครที่เล่นใน control ในคอมแบบผมก็ตรงนี้ได้จริงๆใครที่โหลดในโทรศัพท์ก็โหลดในคอมได้เช่นเดียวกันใช้ account เดียวกันได้มันเชื่อมกันหมดตอนนี้ผมเล่นในโทรศัพท์มันก็จะเจอหน้านี้เหมือนกันนะเอ่อแล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้ต่อโหมดหลายเป้าหมายตั้งค่าตั้งตรงนี้ให้เป็นหนึ่งวินะครับกดย้อนกลับไปกดเปิดได้เลยอ่าเดี๋ยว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 หนึ่งวิอันนี้นะอันที่สองนะไม่ใช่มิลลิวินะเสร็จแล้วก็ไปทำความสามารถกดเปิดได้เลยเข้าไปที่ Roblox login ให้เรียบร้อยนะฮะอ่าพอ login เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็เข้าเกมไปได้เลยอ่ะโอเคเข้าเกมแล้วขยายหน้าจอหน่อยจะได้เห็นเห็นชัดๆเข้าเกมแล้วนะครับเรารอมันโหลดให้เสร็จก่อนอ่าโหลดเสร็จแล้วไปที่อ่าเดินตรงนี้ control ดีๆนะครับผมแนะนำให้ไปตั้งค่าปิดเสียงปิดอะไรให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ภาพด้วยกราฟิกด้วยปิดไปก่อนเราเล่นในนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้กราฟิกเยอะมาเรามาถึงตรงนี้อยาก เอ เอฟ เค อะไรถ้าอยาก เอ เอฟ เค อ่าเจ้าน้ำผึ้งเดี๋ยวผมจะสอนให้ก่อนละกันก่อนที่จะไป เอ เอฟ เค ครับบางคนอาจจะยังไม่มีน้ำผึ้ง เอ เอฟ เค น้ำผึ้งผมแนะนำว่าเราควรต้องมี raccoon ยิ่งเยอะยิ่งดีถ้าไม่มีไม่เป็นไรเราไปฟาร์ม pollinate มาแล้วก็มา เอ เอฟ เค อีกทีก็ได้แต่ถ้ามี raccoon คุณจะทิ้งได้ยาวเลยผมบอกก่อนให้เราพิมพ์ตรงนี้ฮะเป็น pollinate อ่าเป็น pollinate อันไหนที่ติดหัวใจถ้ามันไม่เยอะมากผมแนะนำให้ลากลงมาข้างล่างแบบนี้นี่ติดหัวใจลากลากลงมาข้างล่างถ้ามันยังเหลืออยู่ผมบอกไว้ก่อนว่าเราต้องเอาออกครับเอาหัวใจออกการ เอ เอฟ เค ตรงนี้ให้เราตั้งปุ่มเลขหนึ่งมาอ่าไว้ไว้ตรง กระเป๋านะครับไว้ตรงกระเป๋า พอกดที่กระเป๋าอ่าเรากดปิดไปก่อน กดลูกศรสี่ สี่ทิศตรงนี้นะครับแล้วก็กดปิดไปกดเปิดกระเป๋ากดออกมาเลขสองเลือกอันแรก พิมพ์ว่า pollinate ก่อนนะ <laughs> พิมพ์ว่า pollinate ก่อนนะ เลือกพอเลือกอ่าปุ่มที่สองเสร็จแล้วเราก็ลองกดดูอ่าพอได้พอมันหยิบขึ้นมาแล้วแล้วก็เอาปุ่มที่สามไปปิดกระเป๋า ปิดกระเป๋าอ่าปุ่มที่สี่กด give plant นะครับอ่าแล้วลองดูปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มใหม่ ปึ๊บอ่าปึ๊บ แล้วก็ นี่มันก็จะ give เข้าไป เนี่ยพอติดพอติดพอติดหัวใจมันก็จะค้างเห็นไหมผมแนะนำให้เอา favorite ออกก่อนสมมติผมเอาออกแล้วแล้วมันยัดเข้าไป ไม่ต้องเสียดายครับ raccoon ผมไปฟาร์ม candy เรื่อยๆ มีคอมเมนต์ถามว่าทำไมผมต้องเอา raccoon ไปเอ้ยทำไมต้องเอา candy ไปแลกน้ำผึ้ง ก็ฟาร์มมันมีแต่ candy ทำยังไงอะ เสร็จแล้วเราก็รอ แต่ผมแนะนำนะให้หันหันหน้าออกนะครับ เพราะบางทีมันหยิบขนใหญ่มาแล้วตัวมันเด้งออก มันติดมันติดบ้านหลังเนี้ย แล้วมันก็จะกระเด้งออกไป แล้วเดี๋ยวปุ่มมันไม่ตรง อ่ะพอเวลาหมดเราก็เพิ่มเลขห้ามา แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ฮะ ทีนี้แค่นี้ปุ๊บมันก็จะเก็บมาปุ๊บ อ่า พอเก็บเสร็จแล้วมันก็จะหยิบใส่ต่อประมาณนี้ แต่ผมกดล็อกหัวใจไว้มันเลยไม่ใส่สำหรับการ เอ เอฟ เค ใส่น้ำผึ้งมีแค่นี้ แล้วก็ไป เอ เอฟ เค ตรงการแลกของ แลกของก็ไม่ยากนะ เอาจริงแลกของคือไม่ยากเลย แนะนำว่าให้กดค้างไว้อย่างนี้ ถ้าใครจะแลกน้ำผึ้งก็กดค้างไว้ แค่นี้ ถ้าใครจะแลกแค่ seed นะ แต่ถ้าใครจะแลกหลายอย่างก็เอาเลขหนึ่งมาไว้ตรงนี้ อ่า เลขหนึ่งไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาเลขสอง แล้วไปกดอันข้างล่าง อันข้างล่าง สมมุติผมจะไม่เอาอันนี้ ผมก็จะเอาเลขสี่ไปอันล่างเลย ไม่เอานี้ด้วย เอาเลขห้าไปอันล่างเลย ไม่เอาอันนี้ด้วย เอาเลขหกไปอันล่าง ผมอยากได้อันนี้ ผมก็เอาเลขสิบมากดซื้อ แล้วก็เลขสิบเอ็ดไปข้างล่างครับ เล็งให้มันโดนด้วยนะ เอา เอาไข่ก็กดซื้อ ผมจะเอาแค่นี้ ข้างล่างที่เหลือผมไม่เอาแล้ว ผมก็จะกดขึ้นไป ผมแนะนำให้กดขึ้นนะ ไม่แนะนำให้ใช้ตัวเลื่อนเลื่อนขึ้นนะ นี่ก็กดขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้เห็นไหม มันเหลือมุมนิดเดียวแล้วก็เอาให้โดน เอาให้โดนประมาณตรงนี้ แล้วก็กดคลิกปุ๊บ อ่า มันก็จะมาอันแรก อ่า เดี๋ยวผมลองดูนะ กด play ไปปุ๊บ กดซื้อ นี่ผมปล่อยเมาส์แล้วนะ เห็นปะมันก็จะเลื่อนลงเรื่อยๆ พอไหนที่เราต้องการกดซื้อไว้ มันก็จะเบรกนิดหนึ่งแล้วมันก็กดซื้อแล้วมันก็จะไปต่อ เห็นไหม พอซื้อ B เสร็จปุ๊บ เราก็จะขึ้นไปข้างบนรัวๆเลย อันนี้คือการ เอ เอฟ เค ในการซื้อของผมนะฮะ โอเค มาถึงในการ craft แพ็คใหม่ ผมอยากให้ทุกคนเตรียมพวกแพ็คที่เราจะเอาไว้ craft เนี่ย เอามาไว้ข้างล่างแถบข้างล่างนะฮะ กดปิดไปก่อน เราเพิ่มเลขหนึ่งมา เลขหนึ่งกับเลขสองอย่าลืมนะว่าปุ่มเราอ่ะมันใช้งานวิหนึ่งปุ่มละวิ เพิ่มเลขหนึ่งกับเลขสองมาก่อน แล้วก็เพิ่มเลขสามมาไว้ตรง flower pack ทีนี้ปุ่มเลขสี่เดี๋ยวเราจะใช้งาน เราปุ่มเลขสี่มาก่อน แล้วก็เอ่อปุ่มเลขห้าเอามาไว้ตรง flower pack เดี๋ยวเราจะเรียงอีกที รอเวลาหมดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงอีกที โอเค ครบแล้วนะฮะ กดเก็บ seed pack มาปึ๊บ มา ทีนี้ปุ่มเลขหนึ่งก็คือตัว craft ใช่ไหม แล้วก็กดไป แล้วเอาปุ่มเลขสองมาไว้ตรง craft ครับ กดไปปึ๊บ ปุ่มเลขสามเราจะอยู่ตรง flower pack ปุ่มเลขสี่เอายัดเข้ามา ตรงนี้ ส่วนปุ่มเลขห้า ปุ่มเลขห้ามาไว้ตรง flower pack นะ ก็คือหนึ่งกด craft อ่ะเดี๋ยว cancel ก่อนหนึ่งคือกด craft สองคือกด craft สามคือกดแพ็คมา สี่คือกดใส่เข้าไป ห้าคือกดปิดแพ็คนะฮะ ห้าคือกดแพ็คนะครับ ส่วนหกเราจะใช้ในการกากบาท ทีนี้ให้เราลองกด play ดู เลขหนึ่ง เลขสองครับ เลขสามหยิบ เลขสี่ใส่ อ่า และเลขห้าลืมไปเลขห้าทำไม ขอโทษขอโทษอย่าพึ่งนะดูดีก่อน <laughs> ผมลืมผมลืมว่ามันต้องกดอีกรอบเลขห้ากดตรงนี้ส่วนเลขหกมาไว้ตรงแทนเลขห้าครับเลขห้ากดยืนยันการครับเออ เลขห้ากดยืนยันการครับไว้ตรงเลขสี่อ่ะเลือกใหม่เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาไอ้นี่ออกจากมือก่อนการก่อนกดเพย์ต้องเอาแพ็คออกจากมือก่อนนะฮะ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขแพ็คเลขสี่ใส่เลขห้ายืนยันอ่าเลขหกเก็บแพ็คนะฮะแล้วทีนี้มันจะวนไปเลขหนึ่งใหม่เลขหนึ่งตรงนี้เราเลื่อนเลขสองขึ้นมานิดหนึ่งอย่าให้โดนจ่ายเงินเออผมลืมบอกว่าเราต้องมี Robux ไว้ในตัวนะเพราะว่าถ้าเราไม่มี Robux ไว้ในตัวนะครับไอแท็บตรงเนี้ยมันจะปิดอ่าไอแท็บสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะปิดข้างล่างหมดเลยเราจะมองไม่เห็นไอแท็บข้างล่างเพราะไม่งั้นมันจะกดเก็บแพ็คไม่ได้ทีนี้เราเพิ่มเลขเจ็ดมาครับแล้วเมื่อกี้กว่าหน้าหน้าต่างเนี้ยมันจะขึ้นมามันใช้เวลาประมาณสามวิสองวิประมาณสองวิเราตั้งไว้ประมาณสี่วิก็ได้นะฮะตั้งไว้สักสี่วิ แล้วก็มาไว้ตรงนี้ อ่ะกากบาทออกดูกดเลขหนึ่งใหม่ อ่ะกด play ใหม่ตอนนี้ผมไม่ได้ถือแพ็คอยู่นะปึ๊บกด play ปึ๊บ อ่า เลขสองอย่าให้โดน ทีนี้มันจะวนไปที่เลขเจ็ดครับอ่าเลขเจ็ดกากบาทออกเห็นไหม มันก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะมันจะอยู่อย่างนี้เลย เสร็จแล้วพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ เลขหนึ่งสี่กับห้ามันจะเก็บเคมมาพอเคมมาอ่าสมมุติผมจ่ายเลยอ่ะสมมุติผมจ่ายผมจ่ายเลยปุ๊บ อ่า สมมุตินะผมจ่าย สมมุติว่าหมดเวลาแล้ว เลขหนึ่งก็จะเคม แล้วมันก็จะวนไปใหม่ นี่มันก็จะวนไปใหม่ เห็นว่ามันก็จะเก็บแพ็คมันก็จะไม่เปิดแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับอันนี้คือการ AFK ของผมนะอ่า ผมพลาดอะไรเป็นหนึ่งอย่างทุกคน ผมพลาดอะไรเป็นหนึ่งอย่างเลขสี่กับเลขห้าไม่โดนตรง skip โทษโทษโทษเลขสี่กับเลขห้าไม่โดนตรง skip อ่าสมมุติว่าผม craft เสร็จแล้วปุ๊บเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่คือในระหว่างเลขสามถึงเลขหกครับห้ามให้มันกดหน้าจอเด็ดขาดยกเว้นตรงปุ่มอื่นนะปุ่มที่มันมีปุ่มจุดที่มันมีปุ่ม อ่ะ ทีนี้ ปึ๊บครับปึ๊บลองดูดิว่ามันจะเก็บไหมอ่ะเก็บทีนี้พอมันเลขสี่เลขห้ามันจะกด skip เลขหนึ่งก็จะกด skip แต่เลขเจ็ดมันจะกดปิดออกเดี๋ยวเราลองดูแค่ตอนนี้ครับแค่ตอนระหว่างยืนรอมันไม่เปิดแพ็คเล่นๆแค่นั้นพอเนี่ยตอนนี้มันไม่เปิดแพ็คเล่นแล้วนะครับพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะอ่ากดอะไรนะมันก็จะกด craft ใหม่อันนี้ดูให้จบก่อนนะเลขสี่กับเลขห้าต้องโดนปุ่มนะครับเพราะไม่งั้นมันเลขสี่เลขห้ามันจะกลายเป็นเปิดเล่นนะครับห้ามโดนหน้าจอจุดอื่นเด็ดขาดไม่งั้นเปิดเล่น พอทุกคนโอเค มันได้แล้ว ลอง AFK ดูแล้วมันได้แล้วนะฮะ ไม่ได้เสียแพ็คฟรี เรากด stop เคลียร์ให้มันเป็น default ให้หมดนะครับ แล้วเรากดกด save กดฟันเฟือง กด save เราก็ save เป็นชื่อสมมติผม save อันนี้เป็นเอ่อ craft pack อ่า ประมาณนี้ก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็กดอันนี้มันเป็นอันที่สองเดี๋ยวมันไปซ้ำกับอันเก่าหนึ่งอ่ากดตกลงกดบันทึกไป เวลาเราจะใช้งานเราก็กดฟันเฟืองกดโหลดการตั้งค่านะครับ แล้วก็ craft pack หนึ่งนะฮะ อันนี้ไอ้ craft pack ธรรมดาคือ อันนี้ผมใช้อยู่ เหมือนอันนี้แหละ เหมือนอันนี้แหละ <laughs> เหมือนอันนี้เลยเด๊ะๆเลยนะครับ ก็อันนี้เอามาสอนเฉยๆ อันเก่าคือเอาไว้ใช้ เราก็สามารถไปลบได้นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยฮะ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ เจอกันครับผม
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?